โรคมะเร็งปอดค่ะ สาม คาร์บอนไดออกไซด์ จะเข้าไปแย่งออกซิเจนภายในเลือด แล้วก็จะทำให้ร่างกายขาดออกซิเจนค่ะ สารพิษ สารพิษอื่น ๆ ที่ทำให้เกิดมะเร็งเป็นโรคมะเร็งปอดนะคะ ก็คือ หนึ่ง เบนซีน แอมโมเนีย ไซยาไนด์ แล้วก็ฟอร์มาลดีไฮด์ค่ะ
ผลกระทบที่ได้จากการสูบบุหรี่นะครับ หนึ่งก็จะเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งนะครับ เช่น โรคมะเร็งปาก โรคมะเร็งลำคอ และโรคมะเร็งปอดนะครับ สองนะครับก็คือโรคปอด
เธอ เมื่อเช้านี้อ่ะพี่เขาพูดเรื่องอะไรอ่ะเราฟังไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อ เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าและสารที่อยู่ข้างในนั้นไงล่ะ
เออ ว่าแต่ว่าบุหรี่ไฟฟ้ากับบุหรี่เนี่ย มันต่างกันยังไง และสารที่อยู่ข้างในเนี่ยมีอะไรบ้าง
เอ๊ะฉันเองก็ไม่รู้ แล้วพวกเธอล่ะ รู้ไหม
อ๋อ ฉันรู้ในบุหรี่ไฟฟ้ามีนิโคติน กลีเซอรีน แล้วก็อะไรโพโพนี่แหละจำไม่ค่อยได้
เออ ว่าแต่ว่าแล้วโทษของมันล่ะมีอะไรบ้าง
โทษของมันส่งผลกระทบต่อร่างกายเราตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะ ทั้งหัวล้าน หน้าแก่ไว และเกิดโรคร้ายต่างๆอีก
โห โทษของมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่
หมดคาบแล้ว
อ้าวชิวทำไมวันนี้มาสายล่ะ ตื่นสายดิ อืมรถติดเหรอ
อยู่สีอะไรกันอ่ะ
สีฟ้า
สีแดง
สีแดง
เอ้า แล้วอยู่สีเหลืองคนเดียว นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในคาบที่แล้วในรายวิชาภาษาไทยเราเรียนเรื่องอะไรไปนะคะสำนวนสุภาษิต ฉะนั้นในคาบนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำชิ้นงาน โดยชิ้นงานคืออะไรคะ pop up สำนวนสุภาษิตนะคะ โดยครูจะให้นักเรียนเนี่ยแบ่งกลุ่ม กลุ่มละกี่คน สี่คนจำนวนห้ากลุ่มนะคะ โดยในท้ายชั่วโมง ครูจะให้นักเรียนเขียนรายชื่อ สมาชิกในกลุ่มและส่งครูท้ายคาบนะคะ
เฮ้ยเธอดีนะ
เฮ้ย กลุ่มเรามีห้าคนนี่หว่า ชิลงั้นเธอไปอยู่กลุ่มอื่นแล้วกันนะ
แล้วทำไมเองไม่ไปหากลุ่มใหม่อยู่เองล่ะ
เราคิดว่าเราสำคัญพออ่ะ
เองก็ลองหาพวกนี้ดูก่อนไหม
แล้วแต่เธอเหอะ เราไม่อยากคุยกับเธอละ
ชิวไปกินน้ำกันไหม
อย่าไปยุ่งกับมัน
เฮ้ยวันนี้วันเกิดข้าวันนี้วันเกิดข้าหรอไปดิไหมเองไปป่ะไปอยู่ไปเดี๋ยวไป เฮ้ยนั่งนั่งคนเดียวอ่ะไปคุยกันมาหน่อยไหม เฮ้ยเองเป็นไรอ่ะ
มีเรื่องเครียดนิดหน่อย ไม่มีอะไรหรอก
วันนี้วันเกิดข้าเองไปวันเกิดข้าเปล่าข้าเลี้ยง
เฮ้ยไปดิไปดิ
เดี๋ยวไปดิไปพวกเราก็ไป ไปเปิดกันละ ตอนนี้ไปหาอะไรกินกันไปป่ะ โอเค
เฮ้ยไปเจอน้องคนอื่นมาโคตรเด็ดอ่ะ
เฮ้ย เอาดีน้องนั่นมันไม่วะ
ขาวจั๊วขาวจั๊วเฮ้ยใหญ่ปะวะ
เอ๊ะเองทำไมมาช้า
ติดการบ้านนะดิ
มานั่งก่อนดิ
วิชาอะไรอ่ะ
วิชาคนนี้ไง สั่งงานก็เยอะ สอนก็ไม่เข้าใจ
เองลองก่อน
ไม่เครียดเลย น้องก่อน
ไม่เอาอ่ะ เอาน้ำอารมณ์นี้ดีกว่า
เฮ้ยงั้นพวกเราเล่นเกมกันดีกว่าปะ
เออ ได้ได้
จะเล่นเกมอะไรอ่ะ
อืมเข้าไปดูก่อน
เฮ้ยเองเป็นไรเองเครียดอ่ะ ลองไหม เพื่อทำให้เองหายเครียดได้ ลองเลย
ลองเลยลองเลยเอาดิ ลองเลยเอาดิ
เฮ้ยวันนี้เราไปเจอมันหรือเปล่าไปดิไปเฮ้ยวันนี้พวกเราไปอยู่ด้วยอยากเจอด้วย มาดิ
ไปดิ
ไม่ใครดูหรอก
แก แกได้กินอะไรปะ บุหรี่ปะ ไปของคุณดอยกัน
ครับนักเรียนวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนกันเรื่องของประวัติศาสตร์ไทยกันนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของ ครับ
มีควันค่ะ มีกลิ่นบุหรี่ด้วยไปดูให้หน่อยได้ไหม
อ่าได้เลยน้องน้ำมีกลิ่นบุหรี่ใช่ไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวครูยังไงเดี๋ยวไปดูให้นะเฮ้ยสภาสภา
ครับ
เดี๋ยวไปดูในห้องน้ำหน่อยสิว่าน้องบอกว่ามีกลิ่นบุหรี่ถ้ายังไงหนูไปเดินดูความเรียบร้อยให้หน่อยมาดูเลยครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวเรียนกันต่อนะครับ พูดถึงประวัติศาสตร์ไทยปัจจุบันนะครับ
เดี๋ยวผู้หญิงไปทางนู้นนะแล้วเขาควรไปทางนี้ โอเค ใครอยู่ไหมเนี่ยมี มี มีใครอยู่ข้างในปะเนี่ย
เกมแล้ว
รีออกมาเลย เดี๋ยวออกมา
ต้องออก
ประตู
ไปไป
ทำอะไรกัน
ไม่ทำอะไรฝากผู้ปกครองกับพี่เลย
เฮ้ย ชิวนี่นะ
พี่แค่มาห้องน้ำ
อะไรครับพี่
ไม่ทำเลยเลย
ทำไมเป็นคนแบบนี้วะ
เราขอจะเข้าห้องครับ
ครับเชิญครับ อ่ะมีอะไรครับนั่งเลย
ผมเจอน้องดูดบุหรี่ในห้องน้ำครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ค้นตัวน้องครับ
เห็นจะจับไหม
ไม่เห็นจะจับครับแต่ว่าเห็นควันมาจากน้ำ
อ๋อนะแล้วกลุ่มนี้กลุ่มดังกล่าวนี่อยู่ตรงบริเวณที่ ดูดบุหรี่นะครับก็เลยจับมา
ครับ
นะครับ แล้วก็ถามว่า อ่ะกูถามก่อนนะ ว่าเราดูดบุหรี่ไหม ถ้า ดูดก็รับสภาพไปโทษจะลดเบาลง แต่ถ้า เราไม่รับผิดชอบไม่รับผิดแล้วกูค้นเจอเป็นสองเท่านะครับ อ่ะให้โอกาสเร็ว มีใครบ้างที่ดูดบุหรี่หรือไหน อุปกรณ์ไหนเอาออกมาไม่ต้องค้น นะครับ อย่างน้อยเธอผิดก็ยอมรับผิด นี่ข้อดีของเธอ แต่ข้อเสียของเธอคืออะไรครับดูดบุหรี่ในสถานศึกษา นะครับ แล้วมันมีอะไร มีปัญหานะครับ ซึ่งถ้าไปที่อื่นเนี่ยโดนปรับนะครับ นะครับอ่ะเดี๋ยวให้เขียนพฤติกรรม นะครับคนละใบ แล้วก็พรุ่งนี้ นำผู้ปกครองมาโรงเรียนนะครับ อ่ะเขียนคนละใบเลย
สวัสดีครับเชิญนะครับ อ่าเป็นผู้ปกครองนะเป็นคุณพ่อใช่ไหม
ครับเป็นพ่อของนายบุญครับ
อ่าก็ลูกชายได้แจ้งพฤติกรรมนะครับ
ก็สูบบุห
โอ้สูบบุหรี่โรงเรียนนะครับก็ก็ การสูบบุหรี่ในนี้มันก็มีโทษของมันนะครับเอ่อครูอยากถามธนบูรณ์ว่าทำไมถึงสูบบุหรี่ครับ
มีปัญหาทะเลาะกับเพื่อนนิดหน่อยครับ
อืมแต่เราหาทางออกให้ดีนะครับ ก็ต้องปรับเปลี่ยน หาวิธีการหาทางออกให้ดีหนึ่งปรึกษาคุณพ่อปรึกษาคนที่ใกล้ชิดนะครับ ว่าจะแก้ไขปัญหายังไงนะครับ แต่ การที่เราทำผิดก็ต้องมีการลงโทษนะครับ ก็ได้คุยแล้วก็ทางโรงเรียนก็ให้พักโรงเรียนสองวันนะครับ แล้วก็มาเรียนตามปกตินะครับ งั้นตรงนี้เราก็ต้องปรับพฤติกรรมนะครับ การโอกาสของเราเนี่ยมันมีไม่มาก แต่เรารักษาโอกาสของเราให้ดีนะครับ เดี๋ยวให้คุณพ่อนะครับเซ็นรับทราบพฤติกรรมนะครับของ ลูกชายนะครับ ก็ เราก็ได้ ลงโทษไปนะครับ นะครับ อ่าเราก็ต้องปรับตัวใหม่นะครับเพื่อคุณพ่อนะ นะครับ ขอบคุณมากคุณพ่อครับนะครับ
เป็นไงมั่ง
เครียดๆอะดิโดนพักการเรียนไปตั้งสองวันแน่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราคุยกับเขากองให้
อืมแล้วคงต้องฝากขอโทษข้าวกล้องด้วยอ่ะ วันนั้นเราคงใช้อารมณ์คุยอ่ะ
โอเคไม่เครียดไม่เครียด
อืม
เข้าไปคุยกับซิวไหมตอนนั้นไมค์ก็พูดแรงไปจริงนะ
ชิวเราขอโทษนะตอนนั้นที่เราพูดแรงกับแกเราไม่ได้ตั้งใจจริง
เรายังกลับเป็นเพื่อนกันอยู่ได้ใช่ไหม
ๆงั้นเราเป็นเพื่อนกันนะ
อืม
กันไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน
เพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม
สวัสดีค่ะ
พวกเราสภานักเรียนโรงเรียนบ้านหลวงวิทยา ขับเคลื่อนสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ด้วยนวัตกรรม B L W S Model
บุหรี่เป็นภัยต่อชีวิต เป็นพิษต่อประชาชน เราทุกคนต้องช่วยกัน อย่าให้ชีวิตของคุณสั้นลงตามมวนบุหรี่ ขอบคุณค่ะ